สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าวหอมประทุมกันนะครับ นี่ก็แปลงนี้ก็ รถเกี่ยววนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ นี่กำลังวนกลับมานี่ก็ รอบที่สองนะครับ นี่รถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอุ้มอยู่ ยังอยู่หัวหนูนอยู่เลย ข้าวค่อนข้างดีเลยแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปให้ดูครับผม นี่ก็โอ้โหลมๆหน่อย นี่ก็มี อีดีดบ้างครับผม แต่ข้าวก็ ค่อนข้างหน้าเลยแล้วครับเนี่ยแปลงเนี้ย ถึงจะมีอีดีดบ้าง โอ้โหนี่แฉะน้ำครับผม ดูมันก็สุกพอได้แต่ว่าใบ ยังค่อนข้างสดอยู่ยังไม่แห้งมาก ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายหอมประทุมมากันหลายวันแล้วนะครับ เขาว่าราคาลงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรู้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ นี่รถเกี่ยวก็ เบนาออกแหละเต็มอุ้ม แสดงว่าข้าวนี่ค่อนข้างหน้าเลย นี่ถ้ายืนเรายืนจากบนขนามองไปนี่ก็ ก็หน้าพอสมควรแล้วครับเนี่ย โอเครถเกี่ยวมาแล้ว นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนะครับ นี่ก็ สภาพข้าวอุ้มแรก ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยถือว่ามันมีลมบ้างแล้วก็ชื้นๆหน่อย เพิ่งเกี่ยวไปได้สองอุ้มเองหนุนนางคณายังวนริมอยู่นู้นเลย บนรถนี่ก็อุ้มแรก เท้าดีเฮ้ ว้าเท้าเขาดีเฮ้ นางขนายังไงขนาลกด้วย นี่ตอนนี้เราก็กำลังเกี่ยวอยู่ อุ้มที่สองนะครับ ดูแล้วข้าวค่อนข้างจะดีมากเลยเมื่อกี้คนขับรถเกี่ยวก็บอกว่าข้าวดี นี่รถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวชายคูนะครับ รถเกี่ยวยังไม่ค่อยกล้าลงไปมากเพราะว่า มันติดคูแล้วก็น้ำในคูมันเยอะด้วยครับ กะว่าเดี๋ยวเอาไว้ใส่ตอนท้าย นี่เก็บทางขึ้นไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อ รถหนักเดี๋ยวเพื่อขึ้นไม่ได้ ดูอย่างนี้แล้วก็ข้าวค่อนข้างไล่ดีเลยนะครับ เขาว่าวันนี้นางขนาเขาว่ากินหมูเหรอ <laughs> เขาว่ากินหมู มันไม่หมูเลย เราเกี่ยวไปกี่รอบมาเดียวสี่รอบแล้ว ยังไม่เสร็จเลย แต่ข้าวเขาดีอยู่ อ่าเมื่อกี้เราดูข้าวแทบนู้นแล้วนะครับนี่เรามาดูข้าวแทบนี้บ้าง ก็ดีอยู่นะครับเนี่ยอ่านี่ดูนี้ดีกว่า ข้าวดูแล้วก็ค่อนข้างน่าเลยนะครับ นี่ขนาดเราเกี่ยวมาแล้วเอ่อแทบนี้เราเกี่ยวมาแล้วสี่รอบนะครับเนี่ย รอบที่เหลือก็ดู หน้าดี นี่ตอนนี้ก็อุ้มลิซ่าของเราก็โผล่แล้วนะครับ ข้าวหอมประทุมเจ้านี้ค่อนข้างดีเลยละครับ แปลงนี้ก็ประมาณสิบไร่ ประมาณสองรอบอุ้มเองครับเนี่ยข้าวค่อนข้างดีเลย นี่ขนาด เราเกี่ยวไปกลางกลางกลางเนี่ยครับกลางกลางนี่ยัง ยังหน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยว พาลงไปดูครับผม นี่ก็ โหแจะจะแจะปากกระบอกแล้วนี่เดี๋ยวรถเกี่ยวก็ต้อง เกี่ยวอุ้มแล้วครับเนี่ย อันนี้ยอมรับเลยว่าข้าวค่อนข้างดีจริงครับ นี่ครับดูดูข้าว ค่อนข้างดีเลยนี่ขนาดมีอีดิท นี่ครับผมเนี่ยตัวอีดิทเลย อีดิทนี่ก็มีพอสมควรเหมือนกัน แล้วข้าวก็ดีด้วย นี่อุ้มนี้ก็ กำลังจะขึ้นไปปล่อยนะครับอุ้มที่สามเนี่ย ไปแล้วรถเกี่ยว เดี๋ยวรอบนี้ไม่รู้ว่า จะขึ้นได้หรือเปล่าทางขึ้นก็เหมือนจะลื่นๆหน่อยเหมือนกันครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็กำลังปล่อยอุ้มที่สามนะครับเมื่อกี้รถเกี่ยว ขึ้นได้สบายมาก เพราะว่าสตาร์บิ๊กคันนี้ชอบล่มอยู่แล้วด้วยครับ เจอล่มนี้คนขับบอกจิบจิบ เอ่อทีแรกพ่อค้าตีไปแปดพันเจ็ดนะครับนี่ มาแก้ให้ใหม่แปดพันแปดนะครับ นี่พ่อค้ากำลังไปแล้วครับผม แบบนี้ก็ดีหน่อยครับผมค่อนข้างได้ราคาดีเหมือนกันเพราะว่า เข้ามาตีให้ไม่ต้องไปลุ้น ที่อื่น นี่ตอนนี้ก็ อุ้มที่สี่ก็พอแล้วนะครับ เราก็ว่าเราจะอัดไปเที่ยวเดียวให้หมดเลย คิดว่านี่เดี๋ยวรถเกี่ยวไปกลับก็น่าจะหมดเดี๋ยวไว้ปล่อยอุ้มนี้ก่อนเพราะว่านี่มันแค่ สี่อุ้ม ไม่เต็ม ข้าวคงประมาณสี่อุ้มกว่าๆครับผม น่าจะประมาณไร่เกือบไร่ละเกียรนะน่าจะได้อยู่ นี่ก็เดี๋ยวก็รถเกี่ยวก็ไปปล่อยอุ้มที่สี่ละ นี่ก็ หน้าท้ายแล้วนะครับ บนรถเราก็ปูดเลยเดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะเกี่ยวแล้วก็อัดไปเที่ยวเดียวให้หมดเลยครับ น่าจะได้นะก็กะว่าจะอัดไปให้หมดเลยเที่ยวเดียวจ้ะ เชื่อนุ่มเลย เข้ามาตีให้แล้วแปดพันแปด จ้ะไม่ต้องไปที่อื่นแล้วตอนนี้ราคามันลงด้วย ครับผม จะได้ตี ฮะ มามาแล้วเก็บเครื่องอยู่ทางนู้นแหละ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ